ซานแอนโทนิโอคือหนึ่งในเมืองที่ได้ชื่อว่าเป็นแหล่งรวมความอาถรรพ์ที่ทั้งท้าทายและยั่วยวนให้ผู้ที่หลงใหลในเรื่องเหนือธรรมชาติไปทำการพิสูจน์อยู่หลายจุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เชนโรด แต่ก็ยังมีโรงแรมผีเฮี้ยนแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ในย่านอาลาโมพลาซา มันก็ไม่ได้เฮี้ยนน้อยไปกว่าเชนโรดเลย โรงแรมเมนเจอร์ถือว่าเป็นโรงแรมที่เก่าแก่ที่สุดในย่านตะวันตกของแม่น้ำมิสซิสซิปปีที่ยังเปิดให้บริการอยู่จนทุกวันนี้ โรงแรมที่กลายเป็นอัญมณีแห่งประวัติศาสตร์ของเมืองนี้ สร้างขึ้นเมื่อปี พันแปดร้อยห้าสิบเก้า มีนักท่องเที่ยวกว่าหลายพันคนที่แวะมาพักในโรงแรมเดอะเมนเจอร์ในแต่ละปี แต่ก็มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่เห็นว่าโรงแรมแห่งนี้จะกลายเป็นที่พักพิงชั่วนิรันดร์ ด้วยความเก่าแก่ของโรงแรมก็มีเสียงลือเสียงเล่าอ้างอยู่หนาหูว่าโรงแรมนี้เป็นโรงแรมผีสิง แต่หากจะว่ากันตามจริงแล้ว พนักงานโรงแรมหลายต่อหลายรายก็ยืนยันว่าตนเองก็เคยถูกผีหลอกในที่ทำงาน ซึ่งมันอาจจะดีกว่านี้ ถ้าวิญญาณที่สิงอยู่ในโรงแรมเป็นผีคนดังหรือเซเลบอย่างอดีตประธานาธิบดีรูสเวลต์แต่กลายเป็นว่าผีเฮี้ยนสามตนที่หลอกหลอนสิ่งมีชีวิตที่เข้ามาอยู่ในโรงแรมคือผีสาวสามตนที่ทำให้แขกและพนักงานโรงแรมรู้ว่าพวกเธอไม่เคยห่างหายไปไหนเลย ตำนานท้องถิ่นเล่าว่าพี่น้องสามสาวเข้าพักในโรงแรมหลังจากที่เปิดให้บริการแล้วเพียงสี่เดือนเท่านั้น น้องสาวคนสุดท้องในบรรดาสามคนก็เพิ่งเลิกรากับสามีไป พี่สาวอีกสองคนที่คอยอยู่เคียงข้างน้องก็คิดว่าหากออกจากเมืองมาหาความสงบเสียบ้างคงดีกว่า แต่สำหรับน้องสาวคนสุดท้อง สิ่งเดียวที่เธอหวังอยู่ลึกๆ คือการที่สามีจะมาง้อขอคืนดีกับเธอในที่สุด คืนเดียวกันนั้นเอง ระหว่างที่หญิงสาวทั้งสามนอนหลับอยู่บนเตียง king size ร่วมกัน น้องเขยก็โผล่เข้ามาประชิดเตียงพวกเธอด้วยความอาฆาตแค้นภรรยาของตน เขาล้วงมือหยิบปืนสั้นที่พกมาด้วย ยิงเข้ากลางแสกหน้าภรรยา และด้วยความโกรธที่ทวีคูณเมื่อทราบมาก่อนหน้านี้ว่า พี่สาวทั้งสองของอดีตภรรยาก็รู้เห็นเป็นใจให้น้องสาวเลิกกับตน เขาจึงไม่รอช้าที่จะยิงสองสาวให้ตายตกไปตามๆกัน จากนั้นจึงจัดการอำพรางศพโดยทำทีว่าทั้งหมดเป็นการตัดสินใจฆ่าตัวตายก่อนที่จะรีบหนีออกจากจุดเกิดเหตุ เรื่องราวโศกนาฏกรรมความรักและความแค้นในครั้งนี้ ก็ถูกกาลเวลากลืนกินเลือนหายไปกับประวัติศาสตร์ของเมืองซานแอนโทนิโอ แต่ในโลกหลังความตายที่ไร้ซึ่งเส้นแบ่งของกาลเวลา สามพี่น้องก็กลับมาเจอกันอีกครั้งในสภาพของวิญญาณที่ไร้ที่ไป และยังจมอยู่กับชีวิตครั้งอดีตที่ถูกพรากไปอย่างไม่ยุติธรรม กลอเรีย เอฟ เป็นแขกคนหนึ่งที่เข้าพักในโรงแรมแห่งนี้ ซึ่งนับจากเวลาที่เกิดเหตุสลดก็เป็นเวลากว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีแล้ว แต่เรื่องที่เกิดกับเธอคือต้นเหตุให้เธอต้องไปสืบเสาะประวัติศาสตร์ของโรงแรม เพื่อให้รู้ข้อเท็จจริงว่าทั้งหมดนี้เธอคิดไปเอง หรือมันเกิดขึ้นจริงๆกันแน่ กลอเรียพักอยู่ที่เทนเนสซีกับสามี แต่หลังจากชีวิตแต่งงานที่ไม่ค่อยราบรื่นนัก ทั้งคู่จึงตัดสินใจที่จะแยกกันอยู่ กลอเรียเองก็ต้องการไปพักผ่อนที่ไหนสักแห่งที่ห่างไกลจากบ้าน แต่ก็ยังคิดไม่ออกว่าจะไปไหน ระหว่างที่ยังคิดไม่ตกนั้นก็ได้รับโทรศัพท์จากพี่ชายที่ชวนไปตากอากาศที่เท็กซัส เธอไม่เคยไปเท็กซัสเลยสักครั้งในชีวิตจึงรีบตอบตกลงทันที ในขณะที่ทั้งคู่เช็คอิน กลอเรียได้ห้องพักที่พนักงานบอกว่ามันเป็นหนึ่งในห้าสิบห้องที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า แต่ก็ยังได้รับการบำรุงรักษาอย่างดีเพื่อคงบรรยากาศห้องพักในยุคนั้นเอาไว้ พี่ชายของเธอก็สะกิดว่าถ้าเธอไม่สบายใจก็ให้เปลี่ยนห้อง เพราะว่ามันอาจมีห้องอื่นที่ไม่ใช่บรรดาห้องเก่าแก่ดั้งเดิมเหลืออยู่บ้างเธอสงสัยในคำพูดของพี่ชาย ก็เลยคะยั้นคะยอให้เขาเล่าประวัติโรงแรมคร่าวๆ แต่พอฟังจบเธอก็ยักไหล่ใส่แล้วบอกกับเขาว่า เธอไม่ได้แคร์ในเรื่องนั้น และถ้าเธอจะได้เจอผีที่สิงในโรงแรมอย่างที่เล่าบ้างก็คงดี ทั้งคู่ไปเก็บกระเป๋าในห้องพัก ใช้เวลาเปลี่ยนชุดอยู่ครู่หนึ่งแล้วลงไปเจอกันที่ล็อบบี้ จากนั้นจึงออกไปเที่ยวในตัวเมืองด้วยกันจนกระทั่งฟ้ามืด เมื่อกลับมาถึงโรงแรม กลอเรียทิ้งตัวลงนอนบนเตียงด้วยความเหนื่อยอ่อน เธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเผลอหลับไปตอนไหนและนานเท่าไหร่ ทั้งที่ยังอยู่ในชุดเที่ยว แต่ก็ต้องสะดุ้งตื่น เพราะมีเสียงผู้หญิงมากระซิบข้างหู ในตอนแรกเธอนึกว่ามันอาจเป็นเสียงจากโถงทางเดิน หรือไม่ก็อาจเป็นเสียงเด็กวิ่งเล่นก็ได้ เธอจึงนอนหลับต่อในท่านอนคว่ำหน้าหัวซุกหมอน แต่ชั่วเสี้ยววินาทีที่เธอกำลังจะตกภวังค์ก็มีมือเย็นๆมาพาดอยู่ที่หลัง กลอเรียตกใจลุกพรวดขึ้นมาจากที่นอนเธอหายง่วงเป็นปลิดทิ้ง เมื่อมองไปรอบๆ ก็เห็นเป็นผู้หญิงในชุดกระโปรงสุ่มไก่ และคอเซ็ตแบบยุควิกตอเรียนนั่งอยู่ตรงหัวเตียง กลอเรียพยายามเพ่งมองร่างนั้นฝ่าความมืด แต่ก็ไม่เห็นลูกตาของผู้มาเยือนเลย ใจเธอเต้นแรง แต่ร่างกายไม่รับคำสั่ง ร่างนั้นค่อยๆยิ้มให้เธอก็จริง แต่เป็นรอยยิ้มที่กว้างไปถึงใบหูแต่ละข้าง ฟันทุกซี่ที่เรียงอยู่หลังริมฝีปากนั้นก็ผุไม่เหลือซี่ดี กลอเรียตัวแข็งทื่อ ทำได้เพียงหันหน้าไปมองอีกทางเพื่อไม่ให้เห็นภาพตรงหน้า แต่ทางที่เธอมองไปนั้นมันคือปลายเตียง ซึ่งแทนที่จะว่างเปล่า มันก็กลับมีร่างอีกร่างหนึ่งที่อยู่ในลักษณะเดียวกัน ยืนอยู่ตรงนั้น ร่างนั้นฉีกยิ้มให้เธอเหมือนกับร่างแรกไม่มีผิดเพี้ยน หันกลับไปมองที่หัวเตียงก็ยังมีอะไรบางอย่างนั่งอยู่ตรงที่เดิม กลอเรียจึงหันไปมองประตูห้องน้ำเพื่อจะละสายตาจากร่างทั้งสอง แต่เหมือนกลางคืนมันโหดร้ายกับเธอไม่พอ เมื่อขยับจะวิ่งลงจากเตียงก็ปรากฏร่างของผู้หญิงอีกคนในลักษณะเดียวกัน ยืนอยู่ตรงข้างๆประตูห้องน้ำทันที กลอเรียระเบิดเสียงกรี๊ดจนลมแทบหมดปอด แต่ก่อนที่สติเธอจะหายไป ก็มีคนพังประตูห้องเธอเข้ามา ภาพตรงหน้าพร่าเลือน ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงในชุดกระโปรงสุ่มไก่และคอเซ็ตที่ไม่มีตาและปากฉีกถึงหู หรือแม้แต่ภาพพนักงานที่ช้อนตัวเธอขึ้นจากพื้น ไม่ใช่เพียงกรอเรียเท่านั้นที่ต้องเจอกับเรื่องขนหัวลุกพวกนี้ หลายคนก็ถึงกับจับกลุ่มเล่าสู่กันฟังตามเว็บบอร์ดออนไลน์ด้วย บางคนเล่าว่าเคยนอนนอนอยู่ในห้องพัก แล้วก็มีดวงไฟลอยไปลอยมาในห้องให้เห็น และอีกคนก็เล่าว่าเคยเข้าพักกับเพื่อนๆที่นอนห้องเดียวกัน ในขณะที่กำลังถ่ายภาพเล่นกันอยู่ในห้องพัก ก็มีเงาดำทะมึนเป็นรูปร่างของคนทาบทับผนังห้องด้านหลัง พอออกไปเดินเล่นในตอนเย็นก็กลับเข้ามาในห้องไม่ได้ เพราะจู่ๆตัวอ่านคีย์การ์ดก็แจ้งว่าตนใช้คีย์การ์ดผิดห้อง พอลงไปถามพนักงานก็ได้รับคำตอบว่าตนเองเข้าห้องพักผิด ก็เลยต้องยืนยันว่ากระเป๋าของตนยังอยู่ในห้องนั้นแน่ๆ จนสุดท้ายพนักงานจึงตัดสินใจแก้ปัญหา โดยการให้คีย์การ์ดห้องใหม่แล้วจะทยอยย้ายข้าวของไปให้ เพราะตนและพวกเพื่อนๆไม่กล้าที่จะไปขนของออกมาพร้อมกับพนักงานที่จะไปเปิดห้องเก่าให้ พอตกกลางคืนก็มีแม่บ้านในชุดแม่บ้านยุค เจ็ดสิบ มาเคาะห้องแล้วถามว่าจะรับผ้าขนหนูเพิ่มหรือเปล่า ทั้งหมดส่ายหน้าแล้วปิดประตู แต่เพียงชั่วอึดใจจึงยกโขยงกันลงไปถามพนักงาน ซึ่งพนักงานก็ยืนยันว่าไม่มีแม่บ้านคนไหนใส่เครื่องแบบอย่างนั้นมาหลายสิบปีแล้ว ที่สำคัญก็คือแม่บ้านจะไม่รบกวนแขกในยามวิกาลเป็นอันขาด บางคนเล่าว่าได้ยินเสียงพูดคุยตามโถงทางเดินและได้ยินเสียงฝีเท้าหลายคู่เดินไปมา มีเสียงลากกระเป๋าตามๆกันหลายเสียง เมื่อลุกไปเปิดประตูดูก็ไม่ปรากฏว่ามีคนเดินลากกระเป๋าตามที่ได้ยิน แต่กลับเห็นเงาดำหลายเงาวิ่งผ่านประตูเข้าไปในห้องพักข้างเคียงหลายห้อง และเมื่อปิดประตูห้องก็เห็นเงาดำๆในห้องของตนกำลังลอยผ่านหน้าต่างในห้องออกไปด้านนอกบางคนมาทำธุระต่างเมือง กลางคืนก็ต้องใช้โน้ตบุ๊กเขียนงานโดยที่มีกระดาษโน้ตเพียงใบเดียววางอยู่บนโต๊ะ ขณะที่กำลังพิมพ์งานอยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงขยำกระดาษจึงต้องเงยหน้าไปมองกระดาษที่วางไว้ แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับกระดาษแผ่นนั้นจึงก้มพิมพ์งานต่อ สักพักเสียงขยำกระดาษก็ดังขึ้นอีกวนไปหลายรอบจนตนเองต้องตะโกนขอร้องให้หยุดรบกวน มันจึงหายไป โรงแรมเมนเจอร์ยังเปิดให้บริการอยู่ที่เลขที่ สองศูนย์สี่ อลาโมพลาซา ซานแอนโทนิโอ รัฐเท็กซัส ซึ่งก็มีคนเข้าพักอยู่เรื่อยๆ แม้จะได้ยินกิตติศัพท์ความเฮี้ยนของบรรดาผีที่คอยหลอกหลอนพนักงานและแขกเหรื่อมาอย่างยาวนาน ทุกวันนี้ก็ยังคงมีภาพและวิดีโอที่ปรากฏให้เห็นถึงอะไรก็ตามที่ไม่ปกติออกมาอยู่เสมอ กับคำถามที่ยังคงเป็นปริศนาว่า มีเพียงวิญญาณของสามสาวที่คอยหลอกหลอนแขกที่เข้ามาพัก หรือมีวิญญาณตนอื่นเข้ามาร่วมสร้างความสยองขวัญสั่นประสาทด้วยกันแน่